กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพ้อกับนุชน้อยนำโชคอีกแล้วเนาะค่ะคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ได้เดินทางมาติดตาม เรื่องราวแนวทางตัวเลขของแม่นกค่ะแม่นกเพิ่นไปร่วมพิธีบวงสรวงพญานาคค่ะ อยู่อำเภอนาเยียค่ะ จังหวัดอุบลเฮานี่แหละค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ได้ไปฟังค่ะ ปู่เพิ่นมานิมิตร่างค่ะ แล้วก็มาให้แนวทางค่ะท่านผู้ชมตัวเลขค่ะ ตัวเลขที่ได้มานั้นสิเป็นตัวใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะ ก็ไปฟังจากปากของแม่นกพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าอ่า
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะแม่นกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่นกสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่นุกค่ะ
จ้า จ้าแม่นกอัน
ค่ะ
คือมื้อนั้นวันที่สิบเจ็ดเมษาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ได้ไปอันบวงสรวงใหญ่อยู่อิหยังก็นาเยีย
นาเยีย
ค่ะ
นาเยียก็ได้ไปพ้อปู่จ้ะได้ไปพ้อปู่ปู่ใหญ่ที่อยู่ที่บูนนะจ้ะเล่ามา
เรามาบวงสรวง
เราก็เล่าเล่าก็บอกอายุเนาะก็บ่บ่เคยเห็นนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บ่เคยบอกนี่ละ
แล้วบอก แล้วบอกอายุว่า อายุเล่านั้นสามพันห้าร้อยหกสิบห้าปี
อืม
บัดนี้เรามาอยู่เมืองมนุษย์นั่นยี่สิบแปดปีจ้าว่าแล้วคนลุกไว้
อื
ค่ะ
ม ค่ะ
ก็เราคนคิงลูก
แมนจ้ะตอนแรกก็ว่าสิบ่ได้ไป เพราะว่าถ้าเงินบ่มีนำ
ค่ะ
ค่ะ
การรถรถกับทะเบียนโอ้ยรถกับประกันเบิดนะก็เลยบ่บ่อยากไป
ค่ะ
ค่ะค่ะ
บัดนี้ได้ได้ไปได้มาก็เลยได้ไปน้ำเพิ่นครั้งแรกจ้ะ
ค่ะ
ก็ถือว่ามีบุญเนาะ
แม่นก็ไปเห็นนี่ล่ะจ้ะก็ถามหมวดที่เขาไปทุกปีเขาว่า
ค่ะ
ทุกปีบ่เคยบอกจังซี่เนาะ
บ่เคยบอก
ค่ะ
บ่เคย
อืม
อืมค่ะ
บอกบ่บ่ค่อยบอกว่า อ่า ลงมาอยู่เมืองมนุษย์แล้วยี่สิบแปดปี
ค่ะ
ค่ะ
แต่อายุเพิ่นนั่นสามพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะก็
565
ค่ะ
เว้าง่ายง่ายคือคุณแม่นกนี่ได้มีโอกาสเนาะ
เลย
ไป
แม่น
เบิ่ง ไปร่วมพิธีบวงสรวง
ไปเบิงไปร่วมพิธีน้ำเพิ่นแม่น
บวงสรวงอิหยังคุณแม่
บวงสรวงใหญ่บวงสรวงพญานาคนาคาพญานาคนี่แหละ
โอ้
ปีหนึ่งจะมีละเทือ ปีละเทือ
อยู่
ค่ะ
ค่ะ
จังหวัดใดคะ
อยู่นี่ล่ะอยู่อุบลเฮานี่ล่ะ
อยู่จังหวัดอุบล
อื
แม่น
ม
พิบูลอยู่อำเภอพิบูล
พิบูล
อำเภอพิบูลเนาะ
จ้ะอยู่พิบูล
อยู่บ้านนาเยีย
อยู่บ้านน่ะนาเยียก็มี แต่เป็นเป็นอีกปูหนึ่งปูตีแต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
ตี
ปูใหญ่แต่อยู่อำเภอพิบูล
ผู้ใหญ่อยู่ผู้มูล
โอ
อยู่พิบูลอยู่
้
ค่ะ
พิมูล
ค่ะอยู่
มูล
ค่ะ
พิบูลมูลเนาะ
จ้ะน่ะจ้ะ
พิบูลวังสา
ค่ะปู่ที่เพิ่นบอกว่า
แม่น
พิบูลมังสาหาร
อายุเพิ่น 3,565 ปีนี่ เพิ่นเพิ่นชื่อหยังคุณแม่
พิบูลมัง
ชื่อหยังบ่นี่บ่รู้จัก
คุณแม่จำบ่ได้น้อ
บ่บ่รู้จักบ่รู้ชื่อ
ชื่ออัน
แต่รู้แต่ว่าได้ไปร่วมพิธีนำเพิ่น เพิ่นก็ได้เว้า
แม่น
ได้รำ
แม่นได้
ได้ฟ้อนจั่งซี้บ่คุณแม่
แม่นได้รำได้ฟ้อนได้
อ๋อ
ทักทายได้เบิ่งให้ผู้นั้นผู้นี้นะ
อ๋อ
อันคือจั่งเราอยากถามอิหยังเพิ่นก็จะถาม เพิ่นจะ
อืม
เพิ่นสิบ่เว้าคือเราใดคือ พวกแม่ใหญ่บอกว่ามากับผู้นี้ล่ะ คือข้อยเป็นคนขับรถเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เราก็สิบอกว่า
ค่ะ
โอ้คนนี้บ่ขับเกวียน
อืม
เขาบ่ได้ขับรถคือบ้านเราเดะ
โอ้ค่ะ
ค่ะ
แม่นเขาขับเกวียน โอ้คนนี้บ่เป็นคนขับเกวียนมา
ค่ะ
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 เพิ่นก็เพิ่นก็ก็สิมามามาตบหัวให้เราเนาะเพิ่นก็สิเว้าจั่งซั้นจั่งซี้นะ
ค่ะ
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 เออ
คล้าย ๆ ว่าให้พร
แม่นแม่นอันนี้ก็เลยว่าคนหลายเราก็บ่อันนั้นน่ะเขาก็เบิ่งหลายๆคนซี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ทักทายหลายๆคน
คล้าย ๆว่า
รถเพิ่นก็เอิ้นเป็นเกวียนเนาะ
แม่น แม่นเขาบ่ได้เว้าคือภาษาบ้านเราเดะ
ค่ะ
ค่ะ
คนละอันนั้น
ภาษาของคนเนาะ
ภาษาทางเพิ่น
แต่ว่าทุกปีที่บวงสรวงนี่บ่ บ่ บ่เคยเว้าแบบนี้
บ่คนที่เขาไปทุกปีนะเขาว่าบ่เคยบอกอายุ และก็บ่เคยบอกว่ามาอยู่เมืองมนุษย์แล้วจักปีบ่เคยบอก
ค่ะ
ปีนี้ละบอก
ปีนี้เพิ่นบอกแม่นบ่
ค่ะ
แม่นปีนี้บอก
ค่ะ
บางครั้งเพิ่นก็อาจสิให้โชคเนาะ
ค่ะ
แม่น
ค่ะ
ก็ก็แล้วแต่ดวง
ค่ะ
แล้วแต่
ค่ะ
แล้วแต่แล้วแต่ละคน
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าหน้านี่ก็คิดอยากไปบ่เคยได้ไปแม่นบ่
บ่บ่เคยได้ไป เพิ่นชวนไปแต่ว่าบ่เคยไป มี
ค่ะ
มีปีนี้ก็เลย มันจิตใจมันอยากไปทางทางพญานาคอะนะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
แม่นเทิงเจ้าของก็บูชาอันพญานาคมา
ค่ะ
บูชามามาคือกันสองเทื่อแล้ว
ค่ะ
อืมจักไอ้
ได้ยินจั่ง
เหมือน
ได้ยิน
เหมือน
ได้ยินจั่งซั้นแล้ว ในความรู้สึกของคุณแม่นี่เป็นจั่งใดคะ
ก็ก็อันเขาเอิ้นหยังน่ะ
อึ้งอยู่บ่คุณแม่
มันแม่นมันเราก็ศรัทธานะแฮ่งแฮ่ง
ค่ะ
อืม ค่ะ
แฮ่งเราเห็นแฮ่งเรารู้แฮ่งเราศรัทธาเพราะว่าอันนี้เป็นคนที่บูชาพญานาคอยู่แล้ว
ค่ะ
อันบูชาบวงพญานาค บูชาปีแรกให้บูชาองค์พญานาคที่เป็นปู่ศรีสุโธและแม่ย่าปทุมมาบูชามาคู่หนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
จักว่าจริงหรือบ่จริงบ่พอเดือนลูกซื้อรถคันใหม่มาให้
ค่ะ
แม่น
ได้ไปอธิษฐานจังซี่บ่
บ่ได้อภิธิษฐานไสคือบูชามา บูชามาทางเฟซ
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ก็มามารอบหลังอีกมาบูชาอันบวงพญานาค
ค่ะ
เพิ่นว่าตัวนี้มันจะได้ลาภลอย
อื
อืม
ม
ค่ะ
บูชามาสมมุติว่าข้อยบูชามาประมาณวันที่สิบสี่เนาะของมาฮอดวันที่สิบสี่สิบห้าสิบหกข้อยสิถูกเลขเลยทั้งล่างทั้งบน
อืม ค่ะ
ค่ะ
สามงวดติดกันเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
3 งวดติด
อันนี้ แม่นสามงวดแต่ว่าเฮาเฮาบ่ได้ถูกหลายนะ เพราะว่าเป็นคนที่บ่เคยซื้อ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ซื้อน้อยๆเฮาจะถูกติดกันเลยสามงวดเลยสามงวดสี่งวดจะติดเลย จนว่าเขาไทบ้านเขาซื้อนำเถอะวะ
ค่ะ
ค่ะ
เออ
แต่ว่างวดนี้นี่คุณแม่ก็สิซื้อตัวอายุปู่นี่ล่ะ
ก็ก็เบิ่งไว้อยู่แต่จักสิลืมหรือบ่
อ๋อ
เพราะว่า <laughs> บ่รู้เนาะบ่รู้ถ้ามันโดนหลายก็สิเฮ็ดให้เขาลืมเป็นคนที่บ่ค่อย
ค่ะ
ค่ะ
ซื้อนะ
ค่ะ
ถ้าบ่มีบุญเนาะถ้ามีบุญ
คันเรามีโชคเราก็สิ
แม่น
วาสนาก็สิ
จำได้อยู่ค่ะ
ค่ะ
ถ้ามีบุญวาสนา
บ่ลืม
ค่ะ
ก็เราก็สิได้ ก็จะได้
แสดงว่าคุณแม่นี่ศรัทธาในพญานาคเนาะ
แม่นศรัทธา
ค่ะ
ค่ะ
ในพญานาค
แล้วก็มีความเชื่อด้านนี้ แล้วก็
แม่น
สิว่าบ่เชื่อก็บ่ได้เนาะแม่เนาะ
แม่น
ลาภลอยก็มา โชคก็มาพร้อมพร้อมกัน
แม่น
ค่ะ
บัดนี้ถ้าให้คุณแม่ตัดเล่นตัวเลขงวดนี้มักตัวใดคุณแม่
ในใจนะมักตัวไหนสิตัดตัดตัวไหน
มักในใจน่ะนะค่ะ
ในอายุเพิ่นนี่ค่ะ
หรือว่าในอายุเพิ่นหรือว่าปีเพิ่น
แต่ว่าตัวนี้ก็เป็นเลขที่งามเดะเนาะคุณแม่เนาะนี่
แม่น หกห้า
ค่ะ
ส่วนตัวคุณ
ค่ะ
ห้าหกห้านี่ก็ถือว่าโอเคอยู่เดะ
แม่นั้น
ค่ะ
เพราะว่าตัวนี้จะออกบ่อยเนี่ยไอ้สามห้าก็ออกบ่อยหกห้าก็ออกบ่อย
ค่ะ
ค่ะ
สองแปดสองเจ็ดก็ออกบ่อย
ค่ะ
ค่ะค่ะ
มันมีแต่แต่ตัวเด่นทั้งหมดเลย
ค่ะ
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 ส่วนตัวคุณแม่นี่มักตัวใดพิเศษกว่าหมู่บ่คะ
เข้าใจว่าที่ซื้อนี่แล้วหกห้านะ
อื
65 เนาะค่ะ
หกห้า
ห้าเนาะ
เนาะ
ม
ค่ะเนาะ
แม่น
ค่ะ
ค่ะ
หกห้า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 หกห้า
ค่ะ
ค่ะหาหกหาเนาะ
อืม
ที่สิกันกองออกมาตูมัก
ค่ะ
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 ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าคุณแม่เพิ่นก็สิมีโชค ติดต่อกันมานี่สามงวดแล้วเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
ค่ะ ก็จั่งใดก็งวดนี้เป็นงวดที่สี่ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ เอาไปเป็นแนวทาง ค่ะ ความฝันของคุณแม่มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่จ้ะบ่บ่มีความฝันอิหยังเพิ่มเติม
อ๋อบ่แม่น ก็ขอโทษขออภัยค่ะ บ่แม่นความฝันเนาะค่ะเนาะ เป็นเหตุการณ์จริงที่คุณแม่
นะจ้ะเป็นเหตุการณ์จริงที่เราไปบวงสรวงแล้วเขาก็
ค่ะ
ปู่ใหญ่สิบอกมาจั่งซี้
ไปร่วมพิธี
ค่ะ
ค่ะ ไปร่วมพิธี
ค่ะค่ะ
บวงสรวงค่ะ
นำเขา
ค่ะก็
ค่ะ
จ้ะ
ถือว่าไปทำบุญก็อาจสิได้โชคใหญ่กลับมาก็ได้เนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะไปได้ไปทำบุญ จ้ะไปทำบุญ
ค่ะ จั่งใดก็
ค่ะ
เอาไปเป็นแนวทางล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่นกหลาย ๆ ค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทางค่ะ ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ขอบคุ
ะ
ะ
ณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชมนี่มาเบิ่งแนวทางตัวเลขของแม่นกค่ะ แม่นกนี่เพิ่นก็ไปเข้าพิธีบวงสรวงค่ะ อยู่อำเภอนาเยียจังหวัดอุบลค่ะ เป็นบวงสรวงพญานาคค่ะ ปู่พญานาคเพิ่นมาทำพิธีบวงสรวงเนาะค่ะ แม่นกเพิ่นว่าตั้งแต่เพิ่นพากันไปมาบ่เคยเว้าถึงอายุของเพิ่นค่ะ แล้วก็เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าเพิ่นมาอยู่เมืองมนุษย์นี่จักปี แต่ว่ารอบนี้เพิ่นบอกค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าปู่นี่มีอายุ 3,565 ปีค่ะ มาอยู่เมืองมนุษย์ได้ 28 ปีแล้วค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าแม่นกเพิ่นก็ตัดตัวเลขที่มักเนาะค่ะเนาะ 565 65 ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ เอาไปตัดเล่นหมุนเล่น เอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภร่ำรวยร่ำรวย เฮงเฮงปังปังถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่กับแนวทางตัวเลขของแม่นกกันทุกคนค่ะ ค่ะนุชน้อยก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคนำแหน่เด้อค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ